เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม FRESER โลเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู 6 จุดแอบที่เนียนตาศัตรูที่สุดเว้ยมันอาจจะไม่ที่สุดนะครับแต่ คือจากเท่าที่ผมสำรวจมานะครับจุดพวกนั้นคือคนไปน้อยแล้วแทบจะไม่มีใครไปแบบ ซุ่มหรือว่าไปซ่อนตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ มากันกับจุดแรกนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูจุดแรกของเราครับเป็นจุดซ่อนตัวที่น้อยมากครับที่ศัตรูจะเห็นเราได้นะครับผมมาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมันคือจุดนี้นะครับนี่วิ่งเข้ามาเลยฮะ มันก็จะมีของอยู่ประมาณเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะครับเป็นจุดที่ ซ่อนได้เนียนนะครับได้เนียนแล้วแบบว่า มันรู้สึกว่าปลอดภัยดีเว้ยมันเป็นจุดซ่อนตัวที่ปลอดภัยนะเพราะว่า 100% น่ะผมให้ 90% เลยเพราะว่ามันเป็นจุดที่ปลอดภัยแล้วแบบถ้าศัตรูมาอย่างเงี้ยเราสามารถยิงศัตรูได้เลยเว้ย มันเป็นจุดที่แบบโคตรโคตรดีอ่ะเป็นจุดแอบที่ ยากมากครับที่ศัตรูจะมาเห็นเรานะครับยกเว้นแต่ว่ามันจะเห็นเราแล้ววิ่งเข้ามานะฮะ <laughs> แต่ก่อนนี่คือแบบมันตั้งอยู่ตรงนี้นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะทุกคน มีใครทันกันหรือเปล่าคือตึกตรงนี้มันเคยไปตั้งอยู่ตรงใกล้ๆกับหอนาฬิกา แต่ตอนปัจจุบันเขาเอาออกไปแล้วนะครับใครที่ทันก็สามารถเม้นบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับผม ไปต่อกันที่จุดที่2เลยปะ มาครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่2กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนี่ครับเป็นสระน้ำเก่านะฮะนี่ เดี๋ยวผมพามาดูอันทางซ้ายก่อนนะครับอันทางซ้ายก็จะมีคอนเทนเนอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ทางเขาเรียกว่าตรงไหนดีวะ คือมันตรงข้ามกันอ่ะอันฝั่งซ้ายมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับคอนเทนเนอร์เนาะอันฝั่งขวามันจะอยู่ทางนู้นนะครับผมมันคือจุดซ่อนตัวที่ ผมว่า 100% ผมก็ให้ประมาณ 80 นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ ศัตรูอาจจะเห็นเราได้ยากเหมือนกันนะครับนี่เป็นจุดที่แบบว่าผมชอบมา ลี้ภัยบ่อยซะด้วยนะฮะ <laughs> คือแบบมาลี้ภัยตรงนี้บ่อยนะครับผมส่วนมากวงก็จะบีบมาแถวๆนี้นะครับผมก็จะมีความปลอดภัยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ถ้าศัตรูมันโดดขึ้นมาแล้วก็ยิงแบบ ยิงมันได้นะครับ แต่จะขึ้นแบบขึ้นยากๆเลย <laughs> นี่ครับแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะสามารถที่จะหลบตรงนี้ได้นะครับเอ้า <laughs> หลบไม่ได้ด้วยนี่ฮะหลบฝั่งนี้ได้อยู่นะครับนี่ เราสามารถได้ยินเสียงคนวิ่งตามอยู่รอบๆได้นะถ้าใส่หูฟังอ่ะทุกคน มันเป็นจุด ผมว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยเหมือนกันนะครับจุดนี้นะครับ มาก็ เสยหัวไปดิ <laughs> สามารถเสยหัวได้นะครับ ตอนขึ้นเนี่ยผมหงุดหงิดที่สุดแล้วเว้ย มันขึ้นยากว่ะ <laughs> โคตรขึ้นยากนะครับผมสามารถมาหลบกันได้เลยนะครับจุดนี้ครับไปจุดที่3ต่อ มาครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่จุดที่3นะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่จุดที่3แล้วนะครับจุดแอบที่ศัตรูอาจจะมองเห็นเราได้ยากหรือว่าแทบจะ ไม่ได้สังเกตเห็นเราเลยนะครับนี่ครับเป็นจุดที่ศัตรูเห็นเราได้ยากอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้นะครับนี่เลย นะทุกคนนะตรงเนี้ย เห็นปะ ถ้าศัตรูขึ้นมานี่รับรองนะโดนเรายิงนะครับถ้ามาจากทางหน้าต่างเราก็ยิงตรงนี้ได้นะครับ โป้ง โป้งนี่เห็นปะ เป็นจุดที่ ความปลอดภัย 100% ผมให้ประมาณ 50 ครับ มันอาจจะปลอดภัยได้กลางๆนะทุกคน จุดนี้นะครับสามารถแคมป์อะไรได้ตามปกติเลยนะครับฟาร์ม ice wall ได้นะครับถ้ามาลงแรงเนาะ นี่ครับ ขึ้นมาก็เรียบร้อยฮะโดนเรายิงสามารถเข้ามาแอบกันได้ตรงนี้นะเป็นจุดแอบนะครับผมนี่ แอบซ่อนตัวนะครับ ศัตรูเห็นเราได้ยากอยู่เหมือนกันนะฮะ ไปจุดต่อไปกันเถอะนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ มากันที่จุดแอบที่4นะครับจุดแอบที่ศัตรูเห็นเราได้ยากที่สุดนะครับบอกเลยว่าน้อยมากครับที่ศัตรูจะมาเห็นเรานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมทำการดำน้ำอยู่ฮะ นี่ฮะโอ้โห <laughs> โคตรเนียนอ่ะทุกคนดูดิคือแบบว่า มันเป็นตัวผู้หญิงมันจะแบบย่อดีกว่าตัวผู้ชายนะผมว่าเห็นปะแทบจะแบบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นี่ แบบทั้งตัวอยู่ใต้น้ำอ่ะ <laughs> โคตรแจ๋ว เอาดิ โอ้ ดี ศัตรูมาแล้วก็ย่อลงเงี้ย ถ้ามันไม่สังเกตนี่คือแบบไม่เห็นเลยแหละทุกคน ดูดิ เป็นจุดแอบที่แบบ ศัตรูเห็นได้ยากมากครับ คะแนนความปลอดภัย100คะแนนผมให้ 90 เหมือนกันนะครับ90 กับอันแรกเลยนะครับเพราะว่า มันปลอดภัยแบบว่าแทบจะไม่มีคนมาแถวนี้เลยนะครับน้อยมากครับที่จะมานะครับ ยกเว้นเรานะครับที่มาแคมป์นะครับแคมป์ได้ตามสบายเนาะฟาร์ม ice wall อะไรได้นะเก็บได้นะทุกคนนะ บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนครับจุดนี้นะครับถ้าวงมาเราก็ต้องเข้าครับ <laughs> แต่ไอตอนที่เราจะเข้าวงเนี่ยเราต้องระวังให้ดีเว้ยเพราะว่ามันอาจจะมีศัตรูอยู่แถวๆนี้ก็ได้ เราอยู่ในน้ำเนี่ยมันเป็นจุดที่จุดเด่นที่เห็นได้ชัดนะครับ ศัตรูสามารถเห็นเราได้นะครับแล้วก็เราอยู่ในน้ำด้วยนะครับเฮ้ยอาจจะวิ่งเร็วว่ะเฮ้ยอยู่ในน้ำแล้วทำไมวิ่งเร็วว่ะ <laughs> โคตรโคตรงงนะอยู่ในน้ำมันทำไมวิ่งเร็วได้วะ งงป่ะ แล้วไอ้พอตอนไปอยู่ตรงแบบน้ำแบบตื้นๆแบบนี้มันวิ่งโซโลเฉยจุดนี้คือแบบวิ่งช้ามากเว้ยทุกคนดูดิ มันวิ่งช้า ช้าป่ะทุกคนว่าช้าป่ะกับอีกจุดหนึ่งที่มันเนี่ยวิ่งช้าอยู่ตรงเขตเพาะปลูกอ่ะ คือน้ำมันตื้นๆเองนะเว้ยมันไม่ถึงกับถึงเอวอ่ะ แต่อันพอตรงนู้นน่ะมันถึงเอวมันวิ่งเร็วอ่ะ <laughs> อันนี้คืองงมากนะครับทุกคนต่อที่จุดแอบที่5นะครับจุดแอบที่ศัตรูอาจจะมองไม่เห็นเรานะครับนี่เลยนะครับมาตรง นี่ประตูเขื่อนนะครับทุกคน เรียกถูกหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะประตูเขื่อนนี่แหละนะครับทุกคน นี่ครับอันนี้ก็มันจะตันเนาะ นี่ครับจุดที่เราแอบนะครับนี่เป็นจุดนี้เลยนะครับ เห็นป่ะถ้าศัตรูมาทางซ้าย มันอาจจะไม่เห็นเรานะครับแต่ว่าถ้ามาทางขวาแน่นอนว่ามันจะเห็นเรานะครับเราต้องมาอยู่ทางด้านนี้นะครับถ้าศัตรูมาด้านขวาเนาะนี่มันอาจจะแบบ บังให้เราได้เว้ย คะแนนความปลอดภัยของจุดแอบนี้นะครับผมเต็ม100ผมให้ไปประมาณ 60% ละกันนะครับ เพราะว่า ถ้าอยู่ด้านนี้นะครับศัตรู ฝั่งซ้ายมันจะเห็นเราได้นะครับแต่ถ้าเรามาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายนะครับศัตรูด้านขวามันจะเห็นเรานะครับ ซึ่งความปลอดภัยมันก็อาจจะ การันตียังไม่ได้เนาะ <laughs> มันก็อาจจะกลางๆนะครับผม นี่สามารถที่จะหลบหรือว่ายิงศัตรูได้นะครับ นี่ ได้อยู่นะครับเป็นจุดแอบที่ พอได้นะพอได้ แต่ ถ้าแคมป์นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ถือว่าเป็นจุดแอบที่5นะครับ มากันกับจุดสุดท้ายนะครับที่ศัตรูไม่เห็นเรานะครับไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าศัตรูมันจะสังเกตเห็นเราหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆเนาะผมไม่อาจการันตีได้นะครับเพราะว่า จากที่ผมไปสำรวจมาคือมันเป็นจุดที่น้อยคนไปนะครับ มันเป็นจุดที่น้อยคนไปแล้วว่าศัตรูอาจจะไม่เห็นเรานะครับผมก็มาครับจุดสุดท้ายนะครับเป็นจุดนี้นะครับผมนี่เลยนะฮะ นอนได้ปะวะ ปั๊บเอานอนไม่ได้นี่หว่า นอนไม่ได้ครับทุกคนถ้านอนได้นี่โคตรจับ เนี่ยจะเป็นจุดนี้เลยนะครับ จุดนี้ก็จะแบบบังได้อยู่นะครับแคมป์ก็ได้นะ นี่ฟาร์มไอวอลได้ตามสบายเลยนะครับทุกคนครับ ดูสิถ้าศัตรูวิ่งมาแล้วก็แบบ ยิง เรียบร้อยไง ตายหมด ทัศนวิสัยการมองเห็นนี่คือโคตรดีอะจุดเนี้ย แต่มันจะแบบว่า ไอ้ข้างบนถ้ามันมาข้างบนเนี่ยคือ โอกาสที่จะตายก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็สามารถเป็นจุดแอบแล้วก็จุดซุ่มได้นะครับนี่ เห็นปะ คือถ้าศัตรูวิ่งผ่านมาไม่ทันได้สังเกตเราคือแบบมันไม่เห็นจริงนะเว้ย มาซ่อนกันได้นะครับอยู่แถวๆกับ โรงสีเนาะตรงเนี้ย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 6 จุดแอบที่เนียนตาศัตรูนะครับบอกเลยว่าแต่ละจุดนี่มีความแบบปลอดภัยคนละอย่างกันเลยนะ <laughs> ก็สามารถที่จะไปซุ่มหรือว่าไป แคมป์กันได้เนาะก็สามารถไปไต่แรงได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามต่อไปกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ไปละ